ฉีดปากอันตรายไหมนะครับหลังจากที่กลัวฟิลเลอร์กันไปแล้วใช่ไหมครับเนาะทีนี้ ต้องบอกก่อนครับบริเวณเส้นเลือดหลักๆที่วิ่งบนใบหน้าเราเนี่ยมันก็จะมีเส้นเลือดเขาเรียกอันนี้เขาเรียก common carotid เนาะเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่จะออกจากหัวใจขึ้นมาที่จะมาเลี้ยงส่วนบนนะครับมันก็วิ่งมาตามคอมาเนี่ยครับมันก็แตกเข้าไปด้านในแล้วด้านนอกแล้วก็มันจะมีแตกแขนงบริเวณนี้ให้เป็นเส้นเลือดหลักนะครับเส้นเลือดหลักก็วิ่งขึ้นมานี่นะครับแล้วมันก็จะแตกกิ่งนะครับแตกกิ่งมาเลี้ยงปากล่างแตกกิ่งมาเลี้ยงปากบนนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บมาเลี้ยงจมูกนะครับแล้วก็เข้ามาเลี้ยงดวงตาเรานะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนที่อันตรายจริงๆสำหรับการฉีดฟิลเลอร์นะครับก็คือบริเวณนี้หน้าผากบริเวณแถวนี้ขมับแถวนี้นะครับใต้ตานะครับตรงนี้อันตรายนะครับฉีดจมูกอันตรายนะครับบริเวณที่อันตรายจริงๆก็คือเป็นบริเวณนี้นะครับเนาะอันนี้คืออันตรายมากตาบอดได้นะครับส่วนฉีดริมฝีปากอันตรายไหมนะครับเนื่องจากมันก็มีเส้นเลือดหลักที่แตกบริเวณนี้นะครับเข้ามาเลี้ยงปากบนและปากล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความอันตรายของมันก็มีในการฉีดริมฝีปาก 1 อันนี้ถ้าพูดฉีดไม่ดีก็เป็นก้อนแข็งไม่เป็นธรรมชาติเนาะไม่ได้ทรงที่ต้องการนะครับเขียวบวมช้ำเป็นได้เจอได้เป็นเรื่องปกตินะฉีดปากนะครับเนาะติดเชื้อเจอได้ไหมเจอได้นะครับฉีดปากอุดตันท่อน้ำลายเล็กๆทำได้เจอได้ไหมเจอได้นะครับทีนี้การอุดตันเส้นเลือดเหมือนฉีดฟิลเลอร์บริเวณอื่นเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้ครับนะการฉีดริมฝีปากก็อันตรายเช่นเดียวกันสามารถอุดตันเส้นเลือดได้ทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนี้เกิดเนื้อตายสมมุติเราฉีดตรงนี้นะครับฉีดปากเนี่ยมันก็เกิดเนื้อตายได้นะครับฉีดปากบนก็เกิดเนื้อตายได้และส่วนใหญ่ถ้าฉีดปากนะครับอย่างปากล่างเนี่ยมันก็มักจะอุดตันแถวๆนี้แหละแต่ถ้าฉีดปากบนนะครับฉีดปากบนเนี่ยก็จะเนื้อตายแถวๆนี้นะครับถ้าอุดตันแล้วก็ เส้นเลือดมันก็จะมีเส้นเลือดจากเลี้ยงปากบนเนี่ยขึ้นมาหรืออาจจะมีกินมาติ่งตรงนี้หน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อเยื่อแถวนี้นะครับบริเวณนี้ก็อาจจะตายได้นะครับเนื้อเยื่อปากจะตายได้แต่นะครับมันก็จะไม่ท้นกลับมาย้อนกลับมาไกลจนเข้าเส้นเลือดตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ปากนะครับเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันอุดตันเส้นเลือดได้เช่นเดียวกันแต่มักจะไม่มีการท้นหนักๆขึ้นมานะครับย้อนกลับเข้ามาจนเข้าเส้นเลือดตาทำให้ตาบอดนะครับไม่เหมือนบริเวณนี้อย่างจมูกเนี่ยตาบอดได้ร่องแก้มตาบอดได้นะครับใต้ตา midface ตาบอดได้นะครับฉีดหน้าผาก ฉีดขมับตาบอดได้นะครับฉีดปากเนี่ยก็เนื้อตายบริเวณนี้แต่ส่วนใหญ่จะยังไม่เจออุบัติการณ์ว่าจะผลกลับมาทำให้ตาบอดนะครับแต่ยังไงก็ตามยังไม่มีอะไร 100% ในการแพทย์นะครับเราอย่าเป็นเคสแรกของโลกนะครับที่ฉีดปากแล้วตาบอดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็มีความรู้นะครับระมัดระวังภัยกันไว้นะครับเนาะถ้าหมอพูดแต่ข้อดีอย่างเดียวคนไข้ก็จะคิดว่ามันดีไปหมดนะครับต้องพูดข้อเสียบ้างนะครับฉีดได้ไหมฉีดได้นะครับฉีดด้วยความชำนาญฉีดด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการฉีดนะครับผม